ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງຊາວ เอฟ ซี ทั้งหลายที่อยู่ภายในและต่างประเทศ มื้อนี้ບ່າວສີ ສີ່ເມືອງພາพี่น้องมาเที่ยว มาชม เป็น ดอนหอเนาะ พญานาคเด้อพี่น้องเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยว แห่งหนึ่ง ของแขวงสะหวันนะเขต เป็นแหล่งท่องเที่ยว ริมแม่น้ำของเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ท่องเที่ยว ก็ขอเชิญชวน พี่น้อง แขกต่างบ้านต่างเมือง หรือว่า พี่น้อง แขกทางไกลไทยทางอื่นหรือว่า ชาวต่างประเทศ เชิญชวนมาท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ สวยสดงดงามเลยพี่น้องเด้อนี่ เป็นริมของ อืมเป็น มา บรรยากาศเป็นบรรยากาศที่ กินลมชมวิวเด้อพี่น้องเด้อ แบบ เต็มอิ่มเลย ธรรมชาติยัง ล้นหลามเลย พี่น้องที่ยัง ที่อยู่ไกลหรือไกลใครยังบ่เคยมาท่องเที่ยวเพื่อมาเบิ่งเด้อ พญานาค องค์ใหญ่ๆพี่น้องนี่ นี่ เป็นที่ ท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง ที่เป็น ตา เบิ่งตาชมและกินลมชมวิวอย่างเต็มอิ่ม เลยพี่น้องเด้อนี่ เป็นจังซี่พี่น้อง ก็มีหม้อง กราบไหว้และสักการะบูชาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ องค์พญานาค แบบเต็มอิ่มนะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ถ้าไผยังบ่เคยมา ก็ มาเบิ่งมาชมและมา เที่ยวได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ มีองค์พญานาคแบบ เต็มอิ่มเลยนะพี่น้องนะ นี่ มี บริการอาหารการกิน แบบ จุใจเลยพี่น้องนี่มี ดอกไม้ผึ้งเทียนสักการะบูชาแบบ เต็มส่วนนะพี่น้องเนาะนี่ นี่ບ່າວສີ ສີ່ເມືອງก็พาพี่น้อง มากิน ลมชมวิว แบบเต็ม เลยมี ลมพัด แคมของและมีองค์พญานาค ได้กราบไหว้และสักการะบูชา ให้โชคให้หมานได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ใครยังบ่เคยเห็นก็ เข้ากด ติดตาม และกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ แบบหน้า เบิ่งหน้าส้มหลาย นี่บรรยากาศก็เป็นจังซี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ สวย ต้นงามๆ พี่น้อง นี่ แห่งฝั่งแม่น้ำของ ระหว่างไทยลาวเด้อพี่น้องเด้อ แบบธรรมชาติเดิมๆ ถ้าใครยังบ่เคยมาก็เป็นมาเบิ่งตัวจริง น่าเที่ยวน่าชม แบบอิ่มอกอิ่มใจเลย นั่งโต๊ะตั่ง กินลมชมวิวแคมน้ำของหรือว่าน้ำโขงเด้อพี่น้อง นี่ ขอเชิญชวน หรือว่าชาว เอฟ ซี ทั้งหลาย ขอเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ บางคนอาจจะได้ยิน แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าธรรมชาติกินลมชมวิวแบบนี้ที่นี่เป็นแบบใดนะ แล้วขอเชิญชวนเด้อ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่ง อยู่ดอนหอเด้อพี่น้องเด้อ นครไกรสอน แขวงสะหวันนะเขตเนาะ ท้ายนี้บ่าวสีสี่เมืองก็บ่มีหยัง ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ.